ปวดปวดออกมาเลย เนี่ยพี่ มองอย่างเงี้ยข้างหน้าก็มี สะพานเล็กๆเยอะมาก
เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันมันไม่ชันแบบมา
ยังนิ่มเลยเนี่ยเห็นไหม
แถวนู้นน่ะเข้าเขตแม่กลองเลยนะ
ขึ้นสะพานไป
อย่าเฮินนี่
ขึ้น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 อีกแล้ว
อืม อืม
อีกแล้วขึ้นอีกแล้วอือ ปุ๊บปั๊บเดี๋ยวไส้หน่อย
สองเลนชัน เมื่อก่อนผมไอ้ช่วงสองเลนนะผมมาหลายรอบ
คัดหัว
คลองสำโรง
ตลาดน้ำอัมพวาเจ็ดกม งานรอสองแปดกม วัดจุฬา วัดบางใหญ่
สวัสดีครับ หนุ่มออนทัวร์
เออบาง
คลิปนี้เรามาเปิดกันที่ อัมพวานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า
ที่บางคน
วัด วัดอ่า จุฬามณีครับ เดี๋ยวเราจะเข้าวัดจุฬามณี อ่า
ใกล้ๆกันก็วัดปักเป้า
วัดจุฬามณีครับมา ไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภ
ไหน เรา
รางวัลที่หนึ่งนี่
สาวงามบ้านบาง
ไป เราไป วัดจุฬามณีนะครับ แต่นี่ทางเส้นนี้ครับอ่า อัมพวาสมุทรสงครามไปบางแพนะครับ ทางสี่เลนกว้างใหญ่
นี่ไม่ใช่วันหยุดคงไม่เยอะหรอก
วัน
สะดวกแก่การ เดินทางแล้วนะครับ
กับข้าวทำไมมัน
เมื่อก่อนนี่
สั่งพื้นพื้น
เมื่อ สิบปีที่แล้วนี่มาโห
วันนะ มื้อเช้ากับข้าวไม่ดีกว่าอีก
นี่ฝนเพิ่งเพิ่งผ่านตกลงไปนะครับฝนเพิ่งตก
ป่ามีอะไร
เพราะว่าพื้นถนนยังเปียก มีน้ำขังครับ
แล้วไปนั่งโต๊ะ
หรือว่าถ้าไปนั่งโต๊ะเราตัก
โต๊ะเอิญเนี่ยก็ไป
ถ้าเราตักเองก็ได้กินเยอะวันนั้นนี่
เออแล้วก็ยังมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็มีด้วยนะ
เออ พี่พอแต่แต่พี่ทำไมอย่างนั้น เทียบเลยโอ้โหข้างหน้า
นี่
โอ้ยหน้าวัดก็เจอขนม
นี่เดี๋ยวก็จะเลี้ยวเข้าวัดเลยนะครับ
เฮ้ยมีดอกไม้ขายเว้ย
โอ้
เอาไปไหว้กัน
ต้องรอยฝนตก
เอาไปไหว้ยักษ์
ไม่ไม่ว่าแล้วเพราะไม่ได้บนอะไรไว้
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ หนุ่มสนใจไหมกุหลาบ
เข้าตรงนี้ป่ะ
กุหลาบนะเขาเอาไปไหว้
รุนพระที่จุดแดงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับครับ
เนี่ย
นี่แหละ
เนี่ยเราแค่วัด
อย่าเลยนะ
วัดจุฬามณีครับนี่
ถ่ายป้ายวัดอ่ะ สูงบน
โอ๊บ ไม่เห็นเนี่ย จอด
ทางเข้าลานจอดรถโอ้โหแม่ง กูกั้นไว้แบบนี้เลยเหรอ
วัดจุฬาม
ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
ไม่เก็บไม่เก็บ
อันเนี้ยลานจอดรถวัดไม่เก็บ
เดี๋ยวเราไป ไปเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปในวัดข้างใน วันนี้คนน้อยมาก วันนี้เดินเข้ากันไปต้องขึ้นตะเลง นี่ วัดลังกาจุฬา ต้องข้ามไปมาว่า โน ตู้ เราไปหาตู้ เอ ที เอ็ม ก่อน ตังไปแลกกัน ทางเข้า นี่ครับ อ๋อทะลุตรงนู่นลูกนิมิต
ท่านได้เมตตา
ไม่ต้องเข้าไปข้างในอีก
อุโบสถนะครับ
นี่ทางเข้า
มา
วันนี้ไม่มีคนนะคนน้อยมาก
ฐานตรงนี้นะเป็นการชั่วคราวนะครับเป็นการชั่วคราว เพราะวัดจุฬานี่ยังไม่ได้มีการปิดทองฝังลูกนิมิตเลยนะครับวัดจุฬา
เราไป
ท่านก็มาปิดทองลูกนิมิตนะแสดงนิมิตหมายที่อันอันดีก่อน นะครับ เนี่ยตรงลูกนิมิตถ้าท่านหันหลังกลับมาแล้วท่านจะมีพวงซิ่ว ก็เกี่ยวกับโชคดีมีโชคลาภอายุยั่งอายุยืนนะครับพวงซิ่ว
วันนี้เปลี่ยนใหม่ทำใหม่แล้ว
ไม่ต้องปิดทองตรงองค์ซิ่วก็ได้นะครับมาปิดทองตรงลูกนิมิตเลยนะครับเก้าลูกเพราะเดี๋ยวทองไม่พอหรือแผ่นทองไม่พอนะ ท่านก็จะเห็นพระอริยสงฆ์นะครับทั้งเก้าองค์
เดี๋ยวเราไปหา
นะเริ่มต้นด้วยสมเด็จโตนะครับ
ตังหาเหรียญนะต้องรู้นิมิต
องค์แรกก็คือสมเด็จโตองค์สุดท้ายก็คือหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านก็ขอพรอธิษฐานนะพระสงฆ์กับพระอริยสงฆ์ทั้งเก้าองค์นะ อานิสงส์ระดับประเทศ หลังจากท่าน ปิดลูกนิมิตเสร็จแล้วนะครับปิดทองลูกนิมิตเสร็จแล้ว องค์สุดท้ายก็เป็นพระประธาน
อ๋อเจอแล้วครับนี่ไป
เป็นภาพอยู่ในช่องที่สาม
เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อน
และในช่องที่สามก็ยังมีเหรียญจีเล็กๆนะครับตัวอย่างของเหรียญจีเล็กๆเหรียญสมเด็จพระสังนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเทพ
นี่ อืม
นะครับ ปีหกสามนะเหรียญสมเด็จพระมหาผ้ายันนะครับ รุ่นมีสามรุ่นนะชื่อรุ่นก็มีสามรุ่นนะครับ และสำหรับ
ไปเดี๋ยวเราก็ตังก่อน ฝนก็จะมาแล้วครับ อ่า
ไอ้มนัสนันไม่มาไม่มีวันนี้
แล้วทุกคน
เอออย่างนั้นมา
หญิง หญิงก็ไม่มีเห็นว่ามันมีงานซ้อนอะไรอีกที่นะ
ใช่ใช่
เห็นว่าเขาว่ามีงานหนึ่ง
มันนั้นอะไปอะ
นี่เราเข้า
เขาไม่มีรถยนต์ไป
เรามาตรงแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวเข้าตลาดแม่กลองแล้ว เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าผ่านตลาดแล้วไปขึ้นสะพาน
เพราะว่าถ้าไปแกมีชื่อไปแต่ว่า อีกคนไม่มีชื่อ
เลี้ยวขวา ผ่านตลาดนะครับ
ตลาดแม่กลองครับ
นี่ในตลาดแม่กลองรถก็จะ
ทางรถไฟเดี๋ยวนุ่มทานทางรถไฟนะ ใกล้แล้วเดี๋ยวจะข้ามแล้ว
ไอ้เขาเรียกไอ้นะไอ้ล่มหุบไหม
ไปแล้วล้มหุบตลาดล้มหุบอยู่ฝั่งนู้นนะถ่ายเข้าไปนะนั่นนั่น ขวามือ
นี่ พอตกเย็นเนี่ยเนี่ย
ใกล้
ทั้งเลิกงานทั้งโรงเรียนเลิกก็รถจะเยอะหน่อยครับ
พอตกเย็นจะพลานเพลน
นี่ตลาดล่มหุบนี่ เอ๊ะไม่ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่
นู่นนู่นนู่นฝ่ามือเนี่ยทางรถไฟอยู่หน้านี้
แค่นั้นเนี่ย
มึงถ่ายไปทางฝ่ามือเห็นปะ
นี่
มองเห็นนู่นนู่นไหน ถ่าย
นี่นี่ตลาดตลาดล่มหุบคนนี้ดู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 
ไหน ไม่มีร่มหุบเลยไม่เห็นพี่ยังไม่หุบลมตรงอื่นกูไม่ไปหรอกตรงนี้เป็น
ไม่ได้มันคือของดั้งเดิมไงแล้วตอนนี้คือเขาก็ไม่ลื้อ
แล้วแม่งไอ้เหี้ย
คน
มันเป็นจุดขาย
พวกเจ๊ก
คน
พวกจีนไต้หวันมาแม่งก็มานี่ทั้งนั้นเลย
นี่คือวัด วัด
คนมากันเนี่ย
วัดป้อมแก้วเนี่ยวัดป้อมแก้ว
เออคน คนจะมากันเที่ยวเป็นจุดเที่ยวจุด
คนมาเที่ยวใครก็ไปเดินตรงอื่นกันก็มาเดินล่มหุบตรงนั้นเลย
นี่แหละตลาดล่มหุบครับอยู่ข้าง อยู่ข้างหลังตึกนี่ครับ ตลาดล่มหุบที่แม่กลอง เป็นทางรถไฟ ที่ขายบนทางรถไฟครับตาม
ไอสปีดโชว์ไม่มาว่ะเฮ้ย
ดูตามในคลิปต่างๆ
มันไปแต่พัทยาโอ้คนดูวัน ยอดวิวตอนที่มันพัทยาไอสปีดโชว์อ่ะไอไอดำอ่ะ
เฮ้ย ตอนนี้รถ ตอนนี้รถยังน้อยนะครับเนี่ยในตลาดนี่รถน้อยปกติรถต้องติดอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
เห็นปะ influ อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห ไม่น่าเชื่อคนติดตามมันต้องเกือบสามสิบล้านคน
โน่สตอขาย นี่ครับเดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานด้านหน้า ขึ้นสะพานข้ามถนนพระรามสอง เพื่อวนออกกับ ประจวบบ้านเรานะครับ
วันน่ะ
แต่เมื่อกี้ถ้าเราตรงไปตรงแยกไฟแดงนะครับ พอเราออกมาปุ๊บเนี่ย <laughs> มันคือเขาเขาไม่ให้เลี้ยวเลี้ยวขึ้นสะพานเลยเขาปิดไว้เลยเนี่ยปิดไว้เลย
จะมาวนออกนี่
เราต้องไป
มืดเลยเพชรบุรี
วนใต้สะพานด้วยกลับไปวนด้วยดิ ไปแต่ท่าไปรอบหนึ่ง ฝนก็มืดหมดแล้วนน มืดหมดแล้วเนาะ
อืม
โอ้เพชรบุรีมึงเออ
โอ้ย ฝนมืดหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวแล้วก็
ห้าโมงแล้วด้วย
วันนี้เส้น เอ่ออัมพวาเขาออกมานี่ รถรถน้อยครับรถไม่ติดครับหรือว่าเป็นวันธรรมดา
อ๋ออ๋อ พอดีผมกลับมาแล้วก็มาเส้นไอเนี้ยครับพระรามสองว่าผมมาแวะวัดจุฬามณีตอนนี้อยู่ถึงแม่กลองแล้วครับ
จะขึ้นสะพานแม่กลองแล้ว
เข้าพระพระรามสองแล้วครับ
นี่ครับเรา เข้าพระรามสองครับ
พอกลับมายัง ครับแล้วพอกลับกลับเพชรบุรีแล้วเหรอ อ๋องั้น ก็ผมตอนเนี้ย ไม่ไม่แน่ใจว่า กี่นาทีถึงอะครับ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงปากท่อเอ้ย มาเส้นพระรามสอง
วัดบางมะนาว
ตายละ อ๋อ ไม่ไม่ตอนนี้ ครับตอนนี้ถึงนี่แล้วครับออก
สะพานแม่กลองสะพานแม่กลอง
อ่า เลยแม่กลองมาถึงนี่แล้วครับพระรามสองเส้น จะอ่า
ข้ามสะพานแม่กลอง
ข้ามสะพานแม่กลองแล้วครับ
ก็ครึ่งชั่วโมงอะ
ครับครับครับ ครับท่าน
ข้างหน้าดูครับดู
ครับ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 สวัสดีครับ
ดูข้าง
แล้วเขารอ
เวลาคุยกับเวลาโทรนี่ไม่เหมือนกันเลยนะไม่ต้องพูด <laughs> ติดติดไปเลยเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ย
ไอ้เชียนี่คุยระดับรองเขาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันมึง
ข้างหน้าเราดู ข้างหน้าเราเนอะ
เราต้องคุยผู้หลักผู้ใหญ่เราไปขอ
ดูฝนกำลังตกเลย
พึ่งพาบารมีเขาเนี่ยแบบ
ไม่หมายถึงว่าพี่ต้องตอบไม่คล่องไงตอบติดติดกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เกรงใจไงเฮียคุยแบบเกรงใจ
ข้างหน้าฝนตกหนัก
คือเกรงใจว่าไอ้เชี่ยมันเย็นแล้วแล้วแล้วคือ พอเขาบอกว่าเขาไปกินแล้วแล้วกูก็ไอ้เชี่ยเอ้ย คือเขาไม่รอเราแล้วเขาไปกินแล้วอ่ะเพราะร้านมันปิด อืมร้านพวงเพชรปิดแล้วเขาไปกินข้าวต้มนั่งรอที่ร้านโอ้ยเหี้ยกูก็ทำอะไรไม่ถูกเลยดิ ก็คือไปถึงปุ๊บก็เขาก็คือรอรอเราแหละรอจ่ายให้เราอ่ะ
ไม่รอได้ไงอะกับเขามารอเราแล้วแหละ
อืม
อ๋อนี่ข้ามสะพานแม่กลองแล้วครับ ฝนก็ใกล้จะลงเม็ดเลยเนาะ โอ้ทางประจวบ หน้าทางประจวบฝนตก
โอ้นกนางแอ่นเยอะ
โน่ โน่ฝนตกเนาะ โอ้
เลี้ยงนกนางแอ่นกันเพียบเลยเนี่ยเนี่ย
ดูดูฝนตกทางเพชรบุรีครับนี่ โอ้เพชรบุรีประจวบแน่เลยนี่
หนักเลยนะเพชรบุรีตัวมาหนัก
อย่างหนัก
วันเนี้ย
ของสะพานแม่กลองแล้วครับแล้วก็ เดินทางกันไปครับ นี่ วี อาร์ หนึ่งหกแปด อันนี้วิ่งข้ามนครพนม ตู้ทุเรียนมังคุด รถจะเรียกรถสายนครพนมมาเลย ตกเม็ดแล้วครับฝนตกเม็ดแล้ว
เฮ้ยพี่
ฮะ
เอาอะไรกระแทกไปไหม
ไม่ต้องกระแทกนะแท็กฟันไปแล้ว
ไม่เอา โอ้ยมอไซค์เย็ดแม่
ช่างมันเถอะ
โอ้ย
ก็บอกได้
ตู้เย็นก็เยอะรถก็เยอะ โอ้โห ไปใต้วันนี้
ขวายาวครับ แกประจวบแล้วครับ
พี่ พี่ระวังก่อน ยังยังเข้าซ้ายไม่ได้ครับไม่มีที่ทางเข้าครับไม่มีที่เข้าครับ ไปกันเป็นแถวนะครับไปกันเป็นแถวไปยาวไปยาวไป ขวาไปขวาไปครับ
แกมึงไปไหมเนี่ย มึงก็เร่งเลยดิถ้ามึงจะวิ่งขวามึงจะได้แซงซ้ายได้
รถใหญ่
รถใหญ่
กูไม่สน
อย่างเดียว
ลูกพี่กูจ่ายไว้แล้ว
ขวายาวครับขวายาวครับ
งามครับ
พี่กูจ่ายไว้แล้วกูไม่สน ทางหลวงเนี่ยเคลียร์ไปก่อน
เรา เราก็อยากจะไปแซงหน้ามันแต่มันซ้าย
บอก เราก็ตามไปเราก็ต้องไปตามเรื่อย
ไอเนี่ยแม่ประจวบเนี่ย
เมืองเข้าสาก
ๆเป็น
นะแม่นกัน ประจวบไปตัด
จวบกวนตีนอย่างนี้ทุกทาง
ต้องไป
ใช่ครับไปกันอย่างนั้นเราแล้วก็เข้าโค้ง
ขึ้นสะพานเลยพี่ไปรับประจวบอันนี้ขึ้นสะพาน
เฮียดำคันหน้า คันหน้านั่นนะแค่บางคนก็ผิดแล้ว
ข้างหน้า
ไม่ใช่
แล้วดำแล้วมันสนใจไหมล่ะ
เรามาถึง
มันจะถึงทางหลวงอยู่แล้วมันไม่
วังมะนาวแล้วนะครับ
ใช่
นี่วังมะนาว ขึ้นสะพานไปก็ราชลี ที่จริง
แต่มันมีกล้องจับอยู่นะ
ป้ายตรงนี้นะเวลาเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
ตรงเนี้ยโดนกันเยอะนะมึง
นี่ข้างหน้ามีติ๊กเกอร์มันจะโดนได้ไงอ่ะ
ประตูสู่ภาคใต้นะครับหน้าติดตรงนี้ครับ ประตูสู่ภาคใต้
พอเห็นติ๊กเกอร์ลบออก
อืม
เนี่ยพอเราเลี้ยวซ้ายมาเนี่ย
มันไม่มาวุ่นวายไม่หากินคันอื่นต่อ
ป้าย มันน่าจะมีป้ายนะครับว่าประตูสู่ภาคใต้นะครับต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ
บอกให้ไวบอกให้ไว
เนี่ย ประตูสู่ภาคใต้นี้เริ่มจากวังมะนาวเลยครับ เพราะถ้าเลี้ยวซ้ายไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปไหนแล้วไปภาคใต้อย่างเดียวครับ
เอ้าแกบอกจะส่ง จี พี เอส มาให้ร้าน แกต้องส่งในร้านเพิ่งเปิด Wi-Fi อะ
เนี่ยถึง บางเข็มแล้วครับ เอ่อ ฝน
มันจะไหน
เริ่มลงเม็ดแล้ว โอ้ปั๊ม
โอ้ย กว่าจะรันเวลามา ปิดตั้งแต่กี่โมงปิดตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อคืน
อะไรอ่ะ
ใช้ใช้ ไวไฟ โรงแรมตั้งแต่บนห้องจนมาข้างล่างไง
ก็ไอตอนที่ว่าส่งไอ้ไอ้นี่ส่งไอ้นี่ก็เห็นยังใช้ เน็ตตัวเองอยู่อะเลยเพิ่งมาปิด
โอ้นี่ส่งมาสิบนาที
สายใต้นะครับ ถ้าฝนตกตกแบบนี้ครับ เอ่อ ไม่ต้องวิ่งเร็วแล้วก็ไม่ต้องเบรกแบบกระทันหันนะครับ เพราะถนนลื่น สายใต้และถนนลื่นนะครับ บอกไว้ก่อนเลยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน ที่วิ่ง เส้นลงภาคใต้นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับฝนตก
ร้อยประมาณหกเจ็ดโล
ไป
อี วี อี วี อี วี
ทั้งฝนตกแล้วก็รถมากนะครับ <laughs> วิ่งไปเรื่อยๆครับ เนี่ยฝนตกรถมากไปกันสามเลนเนี่ย วิ่งกันสามเลนเต็มถนนไปแล้วครับ
นี่มันตกเยอะตกไม่เยอะกลับไม่ได้เหมือนเพชรบุรี
ไม่ได้ไม่ทำนะไอ้ตัวนี้ต้อง ต้องสามสิบสี่สิบถึงจะทำ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ที่จะทำ
ทำไป สกายวอล์กเป็นอะไร
อ๋อ อ่า เรือเรือส่วนใหญ่ก็ เป็นเป็นพวก ที่ที่ชายทะเลใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่คลองบางลมอ่ะพี่หมู
อ๋อนั่นทสจ
ปั้นดาว
พวกพวกนั้นเขาจะไป
พี่แดง
พวกจิตอาสา
แก้วชิงดวง
อ๋อนึกว่า
ตอนนี้ก็
แดงเขาใส่ทางนู้นอยู่
ไปอยู่สายไหนแล้วตอนนี้
แต่แต่ถ้าถ้า
เป็นข้าวต้ม
หมายถึงว่าถ้าถ้าคนคนที่คิด
ที่
อ่าที่
ข้าวต้มร้านพี่ตู่
ที่บอกทสจใช่ไหมที่เรือเพราะเขาไปลงกับเออยู่เอก็ไปทำข่าวไว้อยู่
ที่หน้าหอวังเพชรบุรีครับ ก็
เอก็ทำข่าวอยู่กับ
ต้องขอบคุณ
พิทัศน์อยู่พักนี้ก็มีข่าวนี้ชัดทั้งนั้นแหละ วันก่อนก็เอานิทัศน์
พอสามารถนะครับ
ไป ไปกินอะไรเนี่ย
พอทกส
ไอ้น้อยอะไรเนี่ย เนี่ยครับตามคนร้อง
ถึงชะอำบุรีแล้วครับนี่ ชะอำบุรี <laughs> ถึงปั๊มลุงเท่งนะครับเนี่ยทางซ้ายทางขวาปั๊มลุงเท่ง
ชลบุรี
อะไร
เดี๋ยวเราก็จะเข้าบายพาส เข้าบายพาส
เอาเราไป
ชะอำปราบุรี
ชามยังอะ
ฮะ
จะออกบายพาสใช่ไหม
อ่า
ปั๊มลุงเท่งซ้ายมือเนี่ย แวบแหม่
เราจะไปเติมที่ไหนเนี่ย
เจอปรานบุรี
วันนั้นเราเติมปานปะ ปานปานตรงไหน
โอเค
คนไหนอะ
แวะ
รู้สึกจะเลยไปวันนั้นใช่ไหม
กินข้าวที่
อ่า
อ๋อใช่ใช่เราไปเติม
ข้างเขาวังมาอิ่มแปรครับ
เลยบานไปเลย
ที่ไปนั่งที่พี่เลินไปนอนในซุ้ม
เออ เอ อยุงกัดจนตายอะ
ยุงกัด
โอ้ยรถติดอ่ะ
ไข้มาเรียเพิ่งจะมา
นี่ รถ โอ้โหรถ
ด่านช่าง
เอ
ช้างช้าง่
อบรรทุกน้ำหนัก
เขาด่านช่าง
ต้องเข้าด่านช่างเนี่ยรถติดมาเลย
ตรวจสอบ
คันละร้อยเลย
สบ้าคืนนี้กิโลพังนะเนี่ย
ช่วงนี้ด่านช่างทำงานเยอะเพราะว่าเนื่องจาก
โน โนสะ สี่สิบแปดเนาะ
อยุธยา
อืม
ทำแผลไว้
อืม
มันทางช่างเสียรถพอรถไม่ได้ช่างมันก็โดนโดนโดนเรียกแดกซะ
อืม
ลูกเราช่างไม่ได้พวกไม่รู้น้ำหนักตัวเองไง
นี่เข้า บายพาสมานะครับ
เออ
เหี้ยมันก็ไปหลอก จับจับแล้วก็เรียกทรัพย์
รถบรรทุกก็จะมากหน่อยครับรถบรรทุก
อืม
โอ้ไม่น่าเชื่อโดน โดนไอ้นี่บุกนะพี่นะ
อืม
โอ้ยเหงื่อซึม
ไอ้พลตำรวจตีอะไรนะ
ร้อนร้อนนะ
อืม
ห้วยตะแบก
โอ้ยตะแบก พุตะแบกพุพุพุตะแบก
ตะแบก พุ พุตะแบก
อ่า
วันนี้เราก็กลับมาถึง จุดก่อสร้างสะพานข้ามแยก สายบายพาส ชะอำปราณบุรีแล้วนะครับเนี่ย ยามค่ำคืนเมื่อวานเรามาถึงนี่ช่วงบ่าย แต่วันนี้ <laughs> เรามาถึงนี่ช่วงกลางคืน ก็ มันก็เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วครับ
เอ้าเมื่อกี้ว่าสามทุ่มเลย ลืมซ่องผมเองนะ
เมื่อกี้สองทุ่ม
เหรอ
สามทุ่มพี่ไปเห็นมาจากไหน
เออเมื่อกี้ว่าสามทุ่มแล้วนะ
อืม
อะไรวะดูตรงไหนวะ
ไปดูวินาทีไง ไปไปดูไปดูนาทีไง
เออ ต้องใช้ไปต้องใช้ไปดูหนักทีเว้ย เออ
โอ้ทำ ทำกว้างขวางแล้วยาวใหญ่มากเนี่ยที่ว่าที่จะก่อสร้างแล้วนะครับ ใช้เวลาแต่อุปกรณ์ผมเตรียมมาครบไว้หมดแล้วนะไอ ไอเขาเรียก คานพื้นสะพานเนี่ยมาวางไว้เต็มหมดแล้วเนี่ยเนี่ย ตรงนี้คือ วางไว้เต็มหมดเลย
แล้วก็วางไว้ทำไมอ่ะ
แค่เดี๋ยวพอเขาทำตอหม้อขึ้นมารับก็ยกพวกคานพื้นสะพานนี่เอ่อตั้ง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 ก็โอเค มันก็จะใช้ได้เนี่ยวางเต็มแล้วครับเนี่ย ตอนนี้กำลังเทตอหม้ออยู่ครับไอ้ สะพานข้ามแยก ไอ้ทั้งห้วยตะแปดกับไอ้ช้างแทงนะ สองจุดเนี่ย ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ครับผมกรมทางหลวง แล้วก็ไปดูไอ้ ช้างแทง ไปครับ
หนาวเรื่องแถวต้นไม้อะไร ยาก
อันนี้ก็อีกหนึ่งแยกครับที่กำลัง ก่อสร้างจะก่อสร้างสะพาน ข้ามแยกนะครับ เขาเรียกอะไรช้างแทงเหรอ
ตรงนี้มัน
แยกช้างแทงครับ
แทงเหรอ ที่เข้าวัดวัดที่นี่นะห้วยไทรใต้นะ เลี้ยวซ้ายจะไปวัดห้วยไทรใต้
ช้างแทง
ไปเข้าปุ๊บใช่ปะ
นี่ครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งแยกไฟแดงเหมือนกัน ที่ เตรียมก่อสร้างมาเตรียมมาเป็นปีแล้วนะเตรียมมาเป็นปีแล้ว แต่ยังไม่ เอ่อมีการถมดินขึ้นมา เอ่อ งานปูนงานปูนก็ น่าจะเริ่มลงบ้างแล้วมั้ง เออเริ่มลงแล้วครับงานปูน ปีกว่าแล้วนะแต่ว่า เนี่ย ก็จะทำสะพานข้ามเหมือนกันครับ จุดต่อไปครับท่านั้น วันนี้รถน้อยเพราะวันธรรมดา เนาะ
ตอนเข้ามาแรงเอียดเลย
กำลังต่อเสาเข็มเนาะ
ตอนเข้ามาแรงเอียดเลยตรงเนี้ย
เราก็เดินทางมาถึง ปราณบุรีแล้วครับเนี่ย ชาร์จไฟที่ปราณบุรี เมื่อเช้าชาร์จมาจากนครปฐมนั่น แต่ตอนนี้มาชาร์จที่ ปราณบุรีครับนี่ ปั๊มบางจากปราณบุรี อ่า เดี๋ยวก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครับ เต็มดูชาร์จช้าชาร์จเร็ว เดี๋ยวเรามาดูว่า จากนครปฐม มาถึงปราณเนี่ย ใช้ ไฟไปเท่าไหร่ เมื่อกี้ เขามีน้ำนะครับมีน้ำสำหรับ รถที่ว่ามาเติมน้ำมัน แล้วจะ เขาจะให้น้ำเมื่อกี้สอบถามแล้วว่าเราถ้าเรามาชาร์จไฟฟ้าเนี่ย เราจะได้น้ำได้ไหมเขาว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ <laughs> เราบอกไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ มันต้องเติมน้ำมันเท่านั้น <laughs> ไม่ได้ น้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ เลยก็ดูว่า เออ เราต้องชาร์จเท่าไหร่กี่บาท กลับถึงบ้านที่บางสะพานนะ <laughs>
วัดฟังตอนนี้ไม่อยู่นะพี่เลิงนะหลังนี้พี่เลิงก็ไปอยู่ครับ
ดู เดี๋ยวมาดูครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงอะ เดี๋ยวมาคอยดูครับ